มันถูกจังวะ ทำเลดีมากนะ ผมบอกเลยไอสถานที่ท่องเที่ยวโรงกาแฟโบนันซ่า โบนันซ่าเขาใหญ่คือมันอยู่ห่างไปเนี่ยโลเดียวสวยดีนะ <laughs> ตรงนี้มีแต่แคมป์นะเห็นไหม ฝั่งข้างหลังก็จะเป็นเนินเขา สวย เห็นไหมเนี่ยสวยป๊อปแล้วก็จะมีบ้าน ฝรั่งทำเป็นพูลวิลล่าส่วนตัวนะ เยอะนะครับผมนะ แล้วก็แถวนี้คือมีแต่แคมป์มีแต่รีสอร์ทโอ้โหเพียบเลย ที่มันถูกเนี่ยจุดพีคมันอยู่ตรงนี้ คือ ตอนนี้ผมอยู่เขาใหญ่นะครับผมนะมาดูที่แปลงละ2 ไร่ไร่หนึ่ง เห็นไหม ข้างบนเลยมันเป็นทิวเขาอย่างเงี้ย แปลงนี้มันอยู่ใกล้ๆกับโบนันซ่าครับผมนะโบนันซ่า ทาราคาเฟ่ฮะที่ดังๆอย่างเงี้ยเขาใหญ่แคมป์อย่างเงี้ยคือ โอเคเลยแล้วที่ราคาดีด้วยนะ คือ2 ไร่อ่ะมันไร่ละแค่2.5 ล้าน เดี๋ยว คือเขาใหญ่อะราคาประมาณนี้แต่ว่าคือเข้าใจไหมว่าใกล้ๆสถานที่ท่องเที่ยวอ่ะคือถ้าใครรู้จัก นะถ้าใคร ได้พอรู้ราคาแถวนี้มัน จะวิ่งไป4 ล้าน5 ล้านหรือถ้าใกล้ๆพวกทำเลคาเฟ่เขาใหญ่แคมป์อย่างเงี้ยคือมันจะไป10 ล้านได้เลย แต่นี่คือ2.5 ล้านผมก็เลยงงๆเลยมาดู <laughs> มันมีอะไรบ้าง อันนี้คือเป็นบริเวณภายในแปลงเห็นป่ะมันจะมีเสาสองเสาอะ เห็นไหมที่ลากยาวลงมาเลยฝั่งถนนนู้นเลยนะฝั่งตั้งแต่ที่รถจอดอะทางเข้ามาแต่ว่าผมขับเข้ามาไม่ได้ตรงข้างหน้ามันเป็นดินยุบลงไปมันไม่ได้เทหินคุก นะแต่ว่าพอขึ้นเข้ามาข้างในนี่คือโอเคนะมันเป็นเนินที่ลาดขึ้นมามันสวย เนี่ยมันจะมีอยู่ 2-3 แปลงเนี่ยแปลงนี้1ที่เป็นกระต๊อบแล้วก็จะมีบ้าน ฝรั่งทำเป็นพูลวิลล่าส่วนตัวนะ เยอะนะครับผมนะ แล้วก็แถวนี้คือมีแต่แคมป์มีแต่รีสอร์ทโอ้โหเพียบเลย เพียงแค่ว่าอันเนี้ยมันลงมานิดเดียว มันห่างจากไอ้ถนนเส้นหน้าโบนันซ่าประมาณแค่700 เมตรเอง ลงมาจากโลตัสอ่ะ5 โลแมคโคร4 โลเอง แมคโครอ่ะข้างล่างอ่ะแล้วก็เซเว่นปากทางขนงพระ เซเว่นขนงพระ ประมาณสัก3 โลกว่าๆนะอันนี้อยู่ตำบลขนงพระนะครับผมนะ เขาใหญ่ครับผมคือสาเหตุที่มันถูกคือตรงเนี้ยชาวบ้านเขาแบ่งกันเองไง เนี่ยชาวบ้านเขาแบ่งกันเองแล้วทางสาธารณะมันไปจรดอยู่ตรงนู้นนะครับผมนะ จะมีแปลงนึงที่ติดถนนสาธารณะอยู่ฝั่งนู้นและแปลงเนี้ยที่ว่าเขากันเสามาตั้งแต่ข้างหน้าครับเห็นไหม เนี่ยมันจะมีเสาเห็นไหม เสาข้างหน้านะมันเหมือนจะเป็นถนนนะเห็นไหม มันเหมือนจะเป็นถนน เนี่ยมาอย่างสองเสาเนี่ยเขาก็กันไว้มันก็เหมือนเป็นทางเลยเพียงแค่ว่าชาวบ้านเขาแบ่งกันแบ่งให้พี่แบ่งให้น้องนะ แต่ว่าจุดพีคมันอยู่ตรงนี้คือ ที่มันถูกเนี่ยจุดพีคมันอยู่ตรงนี้ คือ ตรงเนี้ยเขาไม่แบ่งเป็นสาธารณะนะ คือผมเห็นในระวางอ่ะมันมีคล้ายๆเป็นเส้นๆอ่ะมันก็เหมือนเป็นถนนนั่นแหละ แต่ว่ามาลองมาถามจริงๆก็ไม่ใช่ ไอ้ปีกทางด้านโฉนดอ่ะจะด้านปีกจะด้านโฉนดอ่ะมันจะติดถนนสาธารณะก็จริง เพียงแค่ว่าเขาแบ่งถนนสาธารณะไว้เพื่อ ในการแบ่งง่ายในการแบ่งที่ตรงเนี้ยให้มันง่ายเพราะว่า มันจะมี บ้านฝรั่งแล้วก็รีสอร์ทเขาทำจัดสรรไว้ ถ้าเขาไม่ทำที่แพงเนี้ยให้มันติดถนนสาธารณะเขาจะแบ่งไม่ได้ เพราะว่าข้างๆอ่ะเขาทำเป็นรูปแบบ จัดสรรขายอ่ะคุณผู้ชมนะถ้าเกิดว่าเราไม่แบ่งถนนเนี่ยคือมันขายไม่ได้แค่นั้นเอง อันเนี้ย คือจุดพีคมันอยู่ตรงนี้คือ มันไม่ใช่สาธารณะเอง เพียงแค่ว่าผมไปถามเขาแล้วไงผมไปถามชาวบ้านที่เขาทำเกษตรนั่นแหละ เขาที่เขาทำเกษตรเนี่ย อันนี้คือข้อมูลชั้นดีครับผมชาวบ้านนี่แหละคือข้อมูลชั้นดี <laughs> ก็ลองไปถามดูก็สรุปใจความไปอย่างนี้ก็คือที่มันถูก คือถ้าใครสนใจก็ติดต่อได้นะมันมีอยู่แปลงเดียวที่น่าสนใจคือแปลงฝั่งด้านฝั่งนู้นที่ติดถนน ส่วนแปลงข้างในเนี่ยสวยนะมันเป็นเนิน ดูรูปฝั่งนู้นอะเห็นไหมมันถอยเข้ามาเป็นเนินอย่างเงี้ย เนี่ยเห็นไหมลงเห็นเนินเขาเลยถ้ายิ่งขึ้นไป ข้างบนตรงนั้นอะมันจะยิ่งเนินขึ้นไปแล้วสวย สูงขึ้นไปแล้วสวยเอง สวยอีกนะครับนะ ก็เป็นประการฉะนี้ <laughs> วันนี้ก็ มาดูก็สวยดีนะครับนะก็มีหนึ่งแปลงที่ใช้ได้อีกแปลงข้างในนี่คือ ที่มันราคาพอโอเคคือเขาบอกว่าทำเป็นทางเดินกันเอง ซึ่งถ้าจะซื้อที่ผมบอกเลยว่า ไอ้ทางเดินกันเองเนี่ยมันใช้ได้แก่กับครอบครัวหรือกงสีหรือบ้านสมัยก่อนใช่ไหมล่ะ แต่สำหรับใครที่จะซื้อมาใหม่ยังไงเราก็ไม่สบายใจนะไหมถ้าไม่มีถนนสาธารณะตัดในแปลงของตัวเองนะครับผมก็เข้าใจดีอ่ะวันนี้ก็ พามาเที่ยวแล้วกันก็สวยดีนะ <laughs> ตรงนี้มีแต่แคมป์นะเห็นไหม ฝั่งข้างหลังก็จะเป็นเนินเขา สวย เห็นไหมเนี่ยสวย บ้าน นู้นเป็นเนินลงไป เสียดายทำเลอย่างดีเลยคุณผู้ชม ทำเลดีมากนะ ผมบอกเลยไอสถานที่ท่องเที่ยวโรงกาแฟโบนันซ่า เขาใหญ่คือมันอยู่ห่างไปเนี่ยโลเดียว ก็ว่าอยู่ว่าสถานที่ท่องเที่ยวอะแม่ง มันถูกจังวะ <laughs> ก็ได้ความนะ อ่ะก็ประมาณนี้วันนี้ก็พามาเที่ยวกันเขาใหญ่ครับผม โอเคครับขอบคุณมากครับที่ชมกันจนจบนะครับผมยังไงก็ใครมีที่ก็คอมเมนต์ได้นะ ลองมาดูลองมาแชร์กันครับผม